ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่แฟนบอลทุกท่านรอคอยนะครับ เมื่อทีมชาติไทยชุด U23 จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลเนชั่นคัพ U23 เพื่อชิงตั๋วไปโอลิมปิกเกม 3 ใบครึ่ง พบกับทีมชาติอิรักในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 2 ช่อง 667 ซึ่งแฟนบอลก็หาดูกันเองตามวิธีธรรมชาตินะครับ แต่ก่อนเกมการแข่งขันนะครับจะเริ่มขึ้น ก็ได้มีการประชุมทีมของทั้ง 4 ชาติ ตามธรรมเนียมครับ เพื่อแจ้งเหตุผลกฎกติกาต่างๆ ให้ทุกชาติได้รับรู้โดยทั่วกัน และได้ข้อสรุปดังนี้ครับ วันนี้ทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงิน ผู้รักษาประตูสวมชุดสีส้ม ในเกมที่จะพบกับอิรักในเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มครับ 2 การเปลี่ยนตัวจะสามารถทำได้ทั้งหมด 5 คนและเปลี่ยนได้ถึง 3 ครั้ง ไม่รวมช่วงพักครึ่งนะครับ 3 มีการนำเทคโนโลยี VAR มาใช้ตลอดการแข่งขัน 4 ในกรณีที่ผู้เล่นได้รับใบแดงจะถูกแบนจากการแข่งขันนัดต่อไปทันที หรือหากได้รับใบเหลืองครบ 2 ใบจะถูกแบนในเกมนัดต่อไปทันที และจะมีการล้างใบเหลืองหลังจบการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับแถลงข่าวอิสระศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย U23 ก็ได้กล่าวว่า สำหรับทีมชาติไทยของเราก็มีการเตรียมตัวมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเราก็พร้อมสำหรับการแข่งขันรายการนี้สำหรับทีมร่วมสายก็ถือว่าแข็งแกร่ง แต่ก็พอมีโอกาสพอมีหวังว่าทีมของเราจะทำได้ดีสำหรับการเข้ามาของมาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชจากทีมชาติไทยชุดใหญ่หลักๆ คือเขาก็มาช่วยดูในเรื่องของภาพรวม เพื่อให้ทีม U23 เป็นไปในทางเดียวกันกับทีมชุดใหญ่ การทำงานก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องเป้าหมายของเราก็คือมาเพื่อคว้าตั๋วโอลิมปิก แต่เราก็ต้องโฟกัสเกมต่อเกม ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสเตรียมทีมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุด ส่วนอิรักเป็นทีมแรกที่เราจะต้องเจอ ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่ง หลังจากที่ได้เห็นเขาเล่นในรายการล่าสุด ผมคิดว่าทุกทีมก็มีโอกาสในการสู้กัน และผลลัพธ์ก็ออกมาได้ทั้ง 3 หน้า ก็อยู่ที่ความละเอียดในการเล่นของแต่ละทีมทัวร์นาเมนต์นี้นะครับโค้ชหระก็ได้ตั้งกัปตันทีมถึง 3 คนด้วยกันครับ เขากล่าวว่าภาพรวมในการซ้อมที่ไทยตลอด 4 วัน ก็ดีขึ้นตามลำดับทั้งสภาพร่างกายและความสัมพันธ์ในทีม และก็เทคนิคต่างๆ แต่สิ่งที่กังวลก็คือนักเตะบางคนที่อาจจะเพิ่งมา มีสภาพความฟิตอาจจะไม่เท่ากัน และการฟื้นฟู คนที่เพิ่งลงสนามมาทำให้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนการซ้อม มาเป็นการฟื้นฟูร่างกายและปรับตัวกับเวลาที่แตกต่างกันถึง 4 ชั่วโมง ให้เร็วที่สุด ผมคิดว่าน้องๆก็มีศักยภาพที่จะไปสู้กับทีมชั้นนำในระดับเอเชีย โอกาสเราก็มีเราต้องดึงศักยภาพของเราออกมาอย่างเต็มที่ โดยตอนนี้ผมก็ได้แต่งตั้งกัปตันทีมไว้ก่อน 3 คนคือ โสภณวิชญ์ รักญาติ ชนภัทร บัวพันธ์ และปุรเชษฐ์ ทอดสนิท กับคู่แข่งทุกทีมเราก็มีโอกาสได้แต้มออกได้ทั้ง3หน้า อยู่ที่ว่าใครละเอียดกว่ากันและมีวินัยมากกว่ากัน เรามีความต้องการที่จะไปโอลิมปิกคือเป้าหมายหลัก โอกาสก็ยังมี เราก็จะทำหน้าที่เต็มที่ นักเตะหลายคนก็ทำได้ดีทั้งในแดนหน้าที่ขยับมาเล่นได้ ก็ถือว่าน่าพอใจ เอราวัณก็มีความสามารถเฉพาะตัวสูง การดวลตัวต่อตัว การอยู่กับเพื่อนร่วมทีมตอนแรกก็คิดว่ามีปัญหา แต่พออยู่กับทีมก็ปรับตัวได้ดีและสนุกกับเพื่อนๆ การเข้ามาของโค้ชอิชิก็เป็นเรื่องที่ดีมาก น้องๆก็มีแรงจูงใจ ในการฝึกซ้อมและการเล่น นักเตะที่เพิ่งแข่งมาหลายคนก็เคยร่วมงานกันแล้ว ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา ก็อาจจะต้องปรับจูนกับเพื่อนเล็กน้อย อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ โสพลวิทย์รักญาติกัปตันทีมชาติไทยU23 ก็ได้กล่าวว่าก็ขอขอบคุณที่โค้ชหระมอบตำแหน่งกัปตันทีมให้ผม ผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สภาพความพร้อมตอนนี้ทุกคนก็ถือว่าพร้อม โดยเฉพาะเรื่องสภาพร่างกาย เกมแรกกับอิรักก็ตั้งเป้าที่จะเอาชนะให้ได้ และพยายามทำให้เต็มที่ และพยายามโฟกัสไปทีละเกมสำหรับรายการนี้เราจะทำให้เต็มที่เพื่อที่จะไปโอลิมปิกให้ได้ครับ ส่วนการทำงานระหว่างผู้รักษาประตู ทุกคนก็พยายามทำให้ดีที่สุด และพยายามช่วยเหลือกัน และให้โค้ชตัดสินใจเลือก สุดท้ายก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยU23 ด้วยครับกัปตันทีมคนต่อมาคือปุรเชษฐ์ เท่าสนิทจอมทัพจากเมืองทองก็ได้กล่าวว่า สำหรับสภาพร่างกายของผมตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะได้โอกาสลงสนามกับเมืองทองมากขึ้น ส่วนการมาสมทบทีมหลังจากคนอื่น คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากมาย เพราะเคยร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมมาแล้ว และตัวผมก็มีโอกาสมาร่วมฝึกซ้อมและอยู่แคมป์หลายครั้ง เป้าหมายของผมและทีมอยากทำให้ดีที่สุด ผมอยากเข้ารอบและไปโอลิมปิกที่ปารีสให้ได้กับเพื่อนร่วมทีมผมคิดว่าเราปรับตัวเข้าหากันได้ดี ทุกคนเฮฮาและช่วยกันเล่น ส่วนการทำงานกับสตาฟโค้ชโค้ชกำชับเสมอว่าต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดออกมาให้ได้ เกมแรกกับอิรักทุกคนจะทำให้เต็มที่และเก็บ3แต้มแรกให้ได้ ฝากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับกันตพลคีรีแรงนะครับ ก็ได้กล่าวว่าสภาพความพร้อมตอนนี้ก็พร้อมมากๆครับ ส่วนเกมแรกกับอิรักก็เป็นเกมที่ยาก แต่เชื่อว่าพวกเราสามารถทำได้ เป้าหมายส่วนตัวก็อยากทำประตูให้ได้ ส่วนเป้าหมายของทีมทุกคนต่างอยากไปโอลิมปิก ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการวิเคราะห์อิรักมาแล้ว ก็ต้องระวังเกมรุกของพวกเขาเป็นพิเศษ เพราะพวกเขามีความสามารถเฉพาะตัวสูง ก็ต้องรับมือให้ได้ ส่วนกองหลังของพวกเขาก็มีรูปร่างสูงใหญ่ สุดท้ายก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะทำให้เต็มที่ครับ ภาพนี้ครับกันตพลคีรีแรง หัวหอกทีมชาติไทยU23 ก็ยืนคู่กับ โค้ชบำรุงบุญพรหม อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุด U17 ลุยศึกฟุตบอลโลก U17 ที่ประเทศอียิปต์ครับ ก็คงจะติวเข้มเรื่องของการสร้างสถานการณ์ในการเข้าไปทำประตูครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณผู้ชม เมื่อได้ท่านเอกอัครราชทูตณกรุงโดฮาทำการจัดเลี้ยงนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย ที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียท่านก็ได้เลี้ยงอาหารค่ำจากการฝึกซ้อมนะครับ ที่ร้านอาหารเบญจรงค์ภายในโรงแรมดุสิตณกรุงโดฮา โดยท่านเอกอัครราชทูตก็ได้พูดกับโค้ชอิสระศรีทโลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับและ มาซาทาดะอิชิอิที่ปรึกษาของทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดU23 และทีมงานรวมถึงให้กำลังใจและขอให้นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ ในการแข่งขันที่สำคัญครั้งนี้ นอกจากนี้ยังได้จัดพิธีรดน้ำดำหัวตามประเพณีสงกรานต์ของไทยด้วยครับ นี่ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ข้าวหมูทอดครับ ขอยกนิ้วเลยครับ อร่อยครับอร่อย นี่ฮะ น่าจะเป็นผักคะน้านะครับ ผักคะน้า หมูผัด ปลาหมึก นะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วนี่นะฮะชนะพัฒน์บัวพันธ์ครับ กำลังตักหมูทอดอยู่นะครับ กองหลังจากบีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ทำให้เต็มที่ครับน้องลุยเลยนะครับทัวร์นาเมนต์สุดท้ายนะครับนี่ฮะกลุ่มใหญ่นะครับ เอราวันการเย่ครับนั่งร่วมโต๊ะกับธีรวุฒิสวนสันครับคู่ซีฮะ คู่ซีคู่ใหม่แห่งทีมชาติไทยU23ครับ ถัดไปก็โหกินกันอร่อยเลยครับนี่ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ โภชนาการนะฮะโภชนาการอย่างดีเลยนะฮะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนทีมชาติไทยเรานี่ค่อนข้างจะอดมื้อกินมื้อเลยนะฮะ ยุคนู้นนะครับ นี่ฮะกฤษดานนทรัตน์ครับ กองกลางจากทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับชู2นิ้วเลยครับ กินเยอะเลยฮะ3อย่าง4อย่างนะครับ อร่อยครับอร่อยนะฮะท่านเอกอัครราชทูตก็พูดคุยกับ มาซาทาดาชินะครับ แล้วก็ล่ามจ่ายนะครับผม ก็คงจะให้กำลังใจกันนะครับ ให้กำลังใจกันนะฮะ แล้วก็มีการรดน้ำดำหัวท่านเอกอัครราชทูตนะครับ โดยทีมงานสตาฟโค้ชนะครับและนักเตะนะครับนี่ครับ รดน้ำดำหัวโค้ชอิสระศรีทโรครับ เนื่องในวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็มีความสุขกันทั่วหน้าครับ ชื่นมื่นครับ ก่อนเกมการแข่งขันจะตึงเครียดกว่านี้นะฮะก็มาผ่อนคลายกันสักนิดนึงนะครับ รดน้ำดำหัวกันไปครับรดน้ำมาซาทาดาชินะฮะ ท่านก็เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ แต่ท่านก็มารับประเพณีไทยไปด้วยครับนะครับกฤษดานนทรัตน์ครับ เต็มที่ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจนะครับเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ